สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับบริษัท KSP และผมช่างนิรุตนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนบอร์ดพัดลม HATARI นะครับเป็นไอน้ำนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นคลาสสิก1นะครับผมนี่ครับหน้าตาแล้วก็การเปิดไม่ติดเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าวิธีการเปลี่ยนทำยังไงโอเคครับเริ่มกันเลยครับว่าวิธีการเปลี่ยนบอร์ดทำยังไงนะครับตัวนี้ผมคว่ำพัดลมลงนะครับเพื่อให้ง่ายในการทำงานก็ถอดน็อตนะครับที่เป็นจุดยึดต่างๆพวกนี้นะครับไขควงมือก็ได้ไฟฟ้าก็ได้นะครับเอาที่เรามีนะครับนี่ครับถอดน็อตตำแหน่งยึดพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมถอดน็อตออกก่อน แล้วก็แผ่นปิดหลังพวกนี้นะครับก็ถอดได้ปกติ ตัวนี้จะเป็นแผ่นฟิลเตอร์นะครับ แผ่นกรองเนี่ยฮะถอดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ถอดออกปกตินะครับงัดออกมาได้เลยเนี่ยครับผมก็วางไว้ก็ทีนี้ก็เริ่มถอดน็อตได้เลยฮะ ถอดน็อต นี่ฮะหมุนออก น็อตตัวนี้นะครับจะมีสังเกตได้จะมีรูน็อกตามที่เราถอดอย่างเงี้ยฮะรอบตัวมาเลยครับ ก็ถอด ให้หมดเลยครับนี่ฮะ แล้วก็ด้านนี้นะครับท้ายก็จะมี น็อตยึดอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับก็ยกฝาออกฮะ นี่เลยฮะ ยกฝาออก ตัวถังเก็บน้ำจะออกก็ได้ครับอันนี้ผมให้ง่ายโอเคผมหมุนอย่างนี้นะเห็นบอร์ดอย่างนี้นะครับ โอเคครับเมื่อเราเปิดฝาออกมาแล้วครับมันก็จะไปเจอตัวเมนบอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับจุดยึดตัวเมนบอร์ดจะอยู่ด้านซ้ายกับด้านขวาของตัวเครื่องนะครับก็คือจุดนี้ครับผมจุดนี้1ตัวนะครับก็อีกจุดหนึ่งครับผมมันก็จะอยู่ด้านขวาซึ่งก็จะอยู่ตรงข้ามกันมุมเดียวกันเลยครับก็คือจุดนี้ครับผมเห็นไหมฮะ เนี่ย2จุดเองนะครับเดี๋ยวผมถอดเลยนะครับ2จุดนี้นะครับเมื่อถอดน็อตเสร็จแล้วนะครับผม2ฝั่งเราก็จะทำการงัดนะครับด้วยการกดฝาตรงนี้ครับผมไล่ขอบออกมานิดนึงนะครับเนี่ยฮะก็จะดันออกมานี่ฮะ ก็จะหลุดตรงนี้อาจจะต้องดันเอียงๆนิดนึงนะครับเพื่อให้มันล็อกมันเป็นเขี้ยวล็อกกันอยู่ครับ นี่ครับออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะได้ออกมาแบบนี้นี่นะฮะนี่นะครับชุดนี้ที่เราจะเปลี่ยนโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะบอกวิธีการถอดน็อตแล้วก็เปลี่ยนโอเคครับก็เมื่อเราออกมานะครับผมก็จะมีน็อตตำแหน่งที่ยึดตัวเมนบอร์ดกับตัวที่เป็นปุ่มทัชสกรีนด้านหน้าเนี่ยติดกันไว้นะครับก็คือน็อต1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวถอดออกเลยครับผมก็ถอดน็อตชุดนี้ออกนะครับผมถอดออก นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับเก็บน็อตแล้วก็เราก็จะออกมานี่เลยครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับด้านหน้าก็คือจะมีปุ่มที่เป็นตัวสัมผัสนะครับก็คือตัวทัชสกรีนนะฮะหน้าตาแบบนี้แล้วก็ซ็อกเก็ตเนี่ยจะตรงกันหมดนะครับก่อนอื่นนะครับผมให้ดูก่อนบอร์ดว่าตำแหน่งเหมือนกันไหมนี่เห็นไหมฮะเหมือนกันสำหรับรุ่นนี้นะครับสามารถใส่ได้หลายโมเดลด้วยนะครับสำหรับตัวที่เป็น HATARI ตัวนี้นะครับไอ้น้ำจะต่างกันตรงที่ว่าบางรุ่นอาจจะไม่มีในเรื่องของตัวที่เป็นตัวเนี่ยฮะเป็นตัว เขาเรียกว่าตัวโอโซนที่จับความถี่ที่เป็นฆ่าเชื้อแบคทีเรียฮะจะสังเกตว่ามันจะอยู่ในเครื่องจะมีกล่องดำๆอยู่ตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมมาเริ่มเปลี่ยนเลยแล้วกันครับก็นะครับก็ทำการถอดตัวเมนบอร์ดตัวเก่าออกนะครับผมตัวนี้นะครับซ็อกเก็ตมันจะเป็นบังคับอยู่แล้วนะครับก็ถอดนะครับหรือว่าถ้าไม่เข้าใจก็สามารถถ่ายรูปไว้ได้ครับว่าตัวไหนอยู่ตรงไหนนะครับถ่ายรูปภาพนิ่งไว้ก็ได้นะครับหรือว่าจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับ นะครับนี่นะครับผมจะเริ่มถอดตัวนี้นะครับตัวที่1ถอดออกนี่ตัวตำแหน่งมอเตอร์นะครับกรณีเปลี่ยนบอร์ดนะครับอาการช็อตบอร์ดต่างๆหรือว่าเครื่องไม่ทำงานเนี่ยนะครับผมถ้าจะให้ดีนะครับต้องเช็คกลุ่มพวกมอเตอร์ด้วยนะครับว่ามอเตอร์เสียไหมนะครับมอเตอร์จะมีด้วยกันทั้งหมด3ตัวนะครับก็คือจะเป็นมอเตอร์พัดลม ก็มอเตอร์สวิงด้านหน้านะครับรวมไปทั้งมอเตอร์ที่เป็นปั๊มน้ำนะครับที่เป็น จ่ายน้ำขึ้นมาเพื่อให้เป็นดึงผ่านตัวฟิลเตอร์นะครับโอเคครับถอดออกให้หมดนะครับนี่เป็นปั๊มนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่เป็นตัวที่ผมบอกครับว่ามันรุ่นนี้จะสามารถทำตัวที่เป็นเชื้อแบคทีเรียได้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์น้ำนะครับตัวสุดท้ายถอดออกมาแล้วครับก็จะทำการเปลี่ยนบอร์ดใหม่เข้าไปนี่นะฮะอันนี้บอร์ดใหม่นี่นะครับบอร์ดใหม่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนบอร์ดใหม่เข้าไปตำแหน่งซ็อกเก็ตมันเหมือนเดิมเลยครับอย่างที่ผมบอกไปไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับแค่เสียบตำแหน่งให้ตรงเดิมเลยครับนี่ครับสาย AC นะครับสายมอเตอร์ซึ่งมันบังคับรุ่นนี้จะบังคับเลยฮะรุ่นนี้จะบังคับเลยนะฮะว่าตรงไหมนะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นตัวสายสวิงนะครับผมก็จะเสียบเข้าไปตัวนี้นะฮะนี่ฮะเสร็จแล้วนะครับไล่ไปเรื่อยๆเลยครับก็จะเป็นตัวปั๊มนะครับตัวนี้เป็นปั๊มนะครับสำหรับเสียบปั๊มน้ำข้างล่างเนี่ยฮะซ็อกเก็ตตัวนี้แล้วก็ตัวที่เป็น กำจัดแบคทีเรียนะครับเสร็จสุดท้ายก็จะเป็นตัว เซนเซอร์น้ำด้านล่างสุดนะครับก็คือตัวนี้นะครับเซนเซอร์น้ำโอเคเสียบเข้าไปแล้วนะครับเสียบปุ๊บแบบนี้เสร็จแล้วนะครับจริงๆสามารถทดสอบกับตรงนี้ได้ก่อนก็ได้นะครับว่ามันเปิดติดไหมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีก่อนประกอบเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็สามารถเสียบไฟลองเปิดเครื่องดูนะครับว่ามันติดหรือยังก็สามารถทำได้นะครับแบบนี้เดี๋ยวผมจะเสียบไฟแล้วก็ลองเปิดให้ดูนะครับว่าติดไหมนะครับผมเสียบไฟเข้าไปแล้วนะครับโอเคมันก็จะติดตรงไฟ display ขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมฮะก็กด on ได้เลยนี่ฮะเครื่องทำงานนะครับไฟ speed ได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับตำแหน่งต่างๆ test ได้นะครับอย่างเงี้ยฮะกดทดสอบดูได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ปิดนะครับผมลองประกอบเครื่องดูอีกทีนึงก่อนเดี๋ยวลองให้ตอนที่ประกอบเสร็จอีกทีนึงครับผม โอเคครับเมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะครับก็ทำการทดลองได้เลยครับว่าทำงานถูกต้องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตเสียบไฟก่อนนะครับนี่นะครับเมื่อประกอบเสร็จแล้วก็ทดสอบได้เลยนะครับว่าทำงานหรือเปล่านะครับกดเห็นไหมฮะเรียบร้อยครับผม speed ได้ไหมนะครับ1 2 3อย่างเงี้ยครับลองทดสอบโอเคครับเสร็จเรียบร้อยวิธีการเปลี่ยนบอร์ดพัดลม HATARI แบบง่ายๆครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนบอร์ดพัดลม HATARI ไอน้ำนะครับสำหรับบอร์ดพัดลม HATARI ไอน้ำรุ่นนี้นะครับก็สามารถใส่ทดแทนกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น AC Switch นะครับรุ่นที่ผมเปลี่ยนอยู่วันนี้ก็คือจะเป็นรุ่นคลาสสิก1นะครับผมและก็ทางบริษัท HP เรามีจัดจำหน่ายด้วยกันทั้งหมดหลายรุ่นนะครับรวมไปทั้งพัดลมที่เป็นตั้งพื้นนะครับก็ลูกค้าสนใจดูหรือว่าสั่งซื้อสินค้าก็สามารถเข้ามาดูสินค้าได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์นะครับ Shopee Lazada รวมทั้ง LINE แอดนะครับและที่หน้าร้านของเราที่พุทธมณฑลสาย 5 ที่ผมถ่ายคลิปอยู่ในวันนี้ ก็มีสินค้าให้ลูกค้าเข้ามาดู และก็เลือกซื้อเลือกดูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ